มีมากมายเหลือล้นนะครับ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
อานิสงส์ของกฐินนะครับคนใดท่านใดที่ ทาน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินนะครับก็จะเป็นผู้มีความมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นเงิน ทองทรัพย์สินทาง วัตถุนะก็มีทรัพย์สินทางด้าน
ซื้อเลยวะเนี่ยของคนของคน
บริวารก็คือญาติพี่น้องนะครับ มีเข้ามาร่วมด้วย เป็นผู้มีจิตใส จิตใจ แข็งเลื่อมใสในพุทธศาสนาร่างกายแข็งแรงนะครับ
เจ้าข้าวเจ้าข้าวยิ้มหน่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็การทำสิ่งใดนะครับที่จะได้บุญเยอะก็คือการทำบุญพระมหากฐินนะครับ ซึ่งในอดีตการนะครับก็
อ้าวโหยแม่โหยแม่เยี่ยมแท้
มีมา พระพุทธเจ้าท่านได้ ทรง บัญญัติไว้นะครับ บางบางท่านอาจจะสงสัยว่า ทั้งที่ หรือว่านางมัจฉาหรือว่าเต่าหรือว่า ช้างนะครับ ผู้ข้าก็มีช้างคือ คือด้วยนะครับ
นี่ครับทีมงานใช้เพียรหา
โลกโกโส โลกโกโสพระก็ มีความ
เออเอาตังค์
อุ้ย
ตังค์เอายกยกตังค์ก่อนเอากองนี้ก่อน เออ เอาเพดานมาที่เอาเอาเอานั้นก็เอากระดาษก็ได้ เอาเพดานมา เออขึ้นมาเลย เออเออยกเออเอาระฆังออกก่อน ระฆังออกยกระฆังออกซะก่อน เออ ยกระฆังออกก่อนไหม เอาระฆังออกก่อนเออ โอ้ ออกเลยเด้อ ออก
ทั้งหลายตราบต่อเท่าเข้าสู่นิรพานทุกตนทุกคน เดโกขาเทินกราบ เอามือแตะมายกมาคันยกได้ก็ยกคันบ่ยกก็ได้ เครื่องกฐินเด้อเอามือมาใกล้ๆนะพวกอยู่หั่นน่ะ
ยกเลยยายคันยกบ่ได้ก็จับ คันยกบ่ไหว เออนั่นแหละมันก็บ่หนัก
สุทินัง วัตเมธานังอาสาวคา ยะวหัง โหตุ อนาคเต กาเลโหตุ อนุทัง ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ชาติสุขติ นิพพานา ปัจจโยโหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง สัพพะทุกขา ปะมุจจาเร อนาคเต กาเลโหตุ อนุโมทามา ทานังเม ปาริสุทธัง นิพพานัง ปารมังสุขัง นิพพานทานอันนี้ จงไปฮอดคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า คุณครูบาอาจารย์เจ้า และดวงวิญญาณคุณตามิ่งจันทโร ตา เดโกขาเทิน สาธุ สาธุสาธุทานังพุทธธรรมสังฆาเจติยาโพธิลุกขาบูชนะทายาเทมาทุติยัมปี อิมัสมิงฐาเมระทัง ทานังพุทธธรรมสังฆาเจติยาโพธิลุกขา บูชนะทายาเทมาตาคุณจันทโล คุณปู่ทองพูนทองนันตี คุณยายเลื่อนทองนันตี ภิกขุสังฆสา สักกะจังนิยาเทมาทุติยัมปี อิมัสมิงฐาเน อิมานิกะถินะจีวรัง กะถินะทุสังธัมเมนรทัง ทานัง ภิกขุสังฆสา สักกะจัง นิยาเทมาตติยัมปี อิมัสมิงฐาเน อิมานิกะถินะจีวรังกะถินะทุสังธัมเมนรทัง ทานังคุณตามิ่งจันทโลคุณยายนางคำจันทโล คุณพ่อแสงสีสุจันทร์ นายวุฒิศรีสุจันทร์ คุณตาคุณจันทโล คุณปู่ทองพูนทองนันตี คุณย่าเลื่อนทองนันตีภิกขุสังฆสา สักกะจัง นิยาเท มะ
นั่งแล้วนั่งซื่อๆก็ได้นะ นั่ง นั่งนั่ง ก็แล้วผ่านแล้ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมนมัสการอันว่าผ้าพระมหากฐินทานการไตรจีวรอันนี้เป็นของทารกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายหมายมีคุณโยมแม่บัวหารศรีสุจันนางบุรุษสุดานางจันจิราคงทีพร้อมครอบครัวและญาติพี่น้องเป็นเอกศรัทธา จึงได้พร้อมใจกันน้อมนำมายังผ้าพระมหากฐินทานการไตรจีวรอันนี้เป็นอันบริสุทธิ์ดุจดังว่าเลื่อนลอยตั้งแต่นภเวหาไกยาอากาศ เหมือนดังรุ่นงิ้วและดอกหญ้าคาอันตกลงมาในท่ามกลางสงฆ์อันจำพระวสาสิ้นไตรมาสในอารามเขตที่นี้ โดยพระบาลีมหาวรรคว่าอนุชานันทิภิกขเววัสสังอุทนังภิกขุนังกฐินังอัฏฐกิตุงอัฏฐกกฐินานังโวภิกขเวปัญจนิสังสากปิยันติดังนี้ อันว่าผ้าพระมหากฐินทานการไตรจีวรอันนี้ก็เห็นสมควรแก่พระครูปัญญาวชิระธรรมรงค์หรือพระอธิการจันทงเต
เอาทุกคนก้มหัวลงเกศาทีเด้อ หนึ่งสองสามสาธุสาธุสาธุขอให้สมดังคำมั่งคำปรารถนาที่ฝูงข้าปรารถนาไว้ทุกสิ่งทุกประการเดโกข้าเถิดสาธุสาธุสาธุปล่อยมือ
โสยถามณิโชติระโสยถา วิวัสันตุสัพ กายุโกภวะหริวาทนาสิเทสเนจังวุฒาปจาย นังเด อายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลทตันเต เรนะตินัง อริเยสัพ วิปุลาโห ติตาขินาเย โห ราเต ปิปุญญาส ปะขิโน ตัสมา ทเต อปติวานาจิตโต ยะถาทินังมหาปะลังปุญญานิ
อ่าต่อมาในแม่เด้อน้ำลูกน้ำหลานเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไป บุญนี้ได้ เอาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปก็เอาเฮ็ดให้เพื่อวัดเฮานี่ล่ะเพื่อเพื่อวัดจอมเพชรนี่ล่ะแม่เด้อสิได้มีได้ไปพัฒนาถาวรให้รุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะแม่เด้อทุกบาททุกสตางค์ที่มานี่ก็ได้บุญได้กุศลทุกผู้ทุกคนเอาโยมพ่อโยมแม่โจกออกมา เห็นบ่ผู้บ่ฮ้อนบ่โจกจักสิว่าจังไดล่ะเพิ่นว่า หันมาฮอดหน้าแล้วบ่โจกก็เกินไปแล้ว อ้าวคนละสิบยี่สิบก็บ่เป็นหยังแม่เด้อเอาตามมีตามได้ตามที่เฮาศรัทธานั่นล่ะบ่เป็นหยัง อ้าวมาเด้อไผบ่ได้ปฏิทินหลวงพ่อใสบัดนี้เพิ่นมาแจกมาถึงที่แล้วมื้อนี้ท่านพระครูปริยัติรัตนาลงกรณ์อาจารย์พระครูปลัดสิงหาเก่านั่นแหละรู้จักกันในนามเพิ่นมาแจกแล้วอาจารย์พระครูสังลักษณ์ธวัชชัยเพิ่นได้พระครูแล้วเด้ออาจารย์พระครูสังลักษณ์ธวัชชัยบัดนี้ ไปแล้วคันเอื้อนว่าอาจารย์ธวัชชัยซื้อเพิ่นบ่บวกเด้บัดนี้ต้องว่าพระครูพร้อมเด้บัดนี้เด้ต้องมีพระครูพร้อมเด้เออพระครูเด้อเอามาเด้อไปใส่กันมาใส่มาคันไปฮอดแล้วนับแล้วบ่ให้เด้บัดนี้บ่ต่อเด้บัดนี้ข่อย ข่อยเว้าซื่อดอกเอาคือเก่านั่นล่ะ <laughs> เอามาเด้ออันนี้รุ่นนี้เป็นรุ่นสามบารมีเด้อพระหลวงพ่อใส เลี่ยมทองคำเลี่ยมหยังหน่อยเรียบร้อยใส่งบขั้วแจกเด้ออาจารย์ธวัชชัยผู้ละองค์คันบ่พอ ถ้าแม่นบ่พอให้ไปเอากับพระครูธวัชชัยเด้อเพิ่นรับผิดชอบให้ เพราะว่าเพิ่นแจกบ่พอนี่นี่ไปเนี่ย เออสุดยอดต่อยอดได้ไหมเด้อต่อยอดต้นเฮาด้วยพระครูเฮ็ดบุญไว้ดิ อ้าว ก็นับตัวมาแม่มามามานั่งก็ได้ที่เขตมานั่งมา มา เอา เอากราบรัตนานิมนต์ท่านพระคุณเจ้าพระครูซี่ไปใส่ในมือหนึ่งดีต้นสารตาเด้อ เอามันมันวันที่สิบหกซี่ไปใส่ในพุทธแสนบัดนี้ เอาแล้ววันที่สองไปยังฉันเพลได้นะครับตอนนี้นะครับรวมทั้งตัวกับพระเกณฑ์ อ่าส่วนญาติโยมออกตัวญาติโยมที่เป็นเจ้าหน้าที่เด้อญาติโยมมาซอยกระดาษมาของเงินเอามาเอาของเงินของทองมาดีๆนะครับ ยางผู้ใดเอาไปใส่ว่าหันยางเนี่ยยางมาแล้ว ยางใส่ นี่ยางพี่เด้อยางพี่ เอาคุณพ่อคุณแม่คุณยาย ลูกหลานกันนับซอยกันได้แม่นับเลยแม่นับเพี้ยเป็นตับเป็นตับไปส่งเพื่อนแม่บัดนี้เออเบิ่งทุกคนซอยกันได้แม่เด้อซอยกันทุกผู้ทุกคน อ้าวเบิ่งดีๆซอยกัน มือนี่เป็นมือบุญมือ มือบุญแล้วมือนี้บุญใหญ่เฮาได้บุญทำบุญกฐินบุญใหญ่หลังจากเฮ็ดบุญกฐินแล้วสิได้โชคใหญ่บัดนี้เอาเบิ่งดีๆเด้อนับเอาเขาเช็คเบิ่งดีๆเอาบัดนี้ เพราะกันเฮ็ดหา